E... <coughs> อันนี้ขอพูดด้วยความจริงใจบุคคลใดที่รู้ธรรมะแล้วไปทําสิ่งที่เลวร้ายนะขอเปรียบเทียบและอุปมาไม่ใช่พูดให้คนพูดเป็นข้อเปรียบเทียบสุนัขมันกินอาหารไปแล้วมันอี่ยน้าไปไอเจียนอ้วกออกไปแล้วมันกลับขึ้นไปไอเจียนไปกินไอเจียนเหมือนได้แล้วก็คิดว่าดูคนนี่ศึกษาธรรมะว่ารู้จริงแล้วทําไมไปทําความเลวร้ายอย่างนั้นได้ ก็ชีวิตของบุคคลพู้เช่นั้นก็ไม่เหมือนกับสุนัขไปแล้วหลือครันอันนี้ขอพูดด้วยวามจริงใจเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่28แล้วเราจะปิดงานกันในระยะเรียกว่าเย็นวันนี้แจึงจะพูดกันได้พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปพูดกันเชิญท่านอาจารย์กูรู้ไปพูดในงานตระถินที่บ้านบุคโฮม แต่ตัวอาตมานี่บางทีอาจจะไม่ไปดังนั้นเป็นการเกือนุจิตสกสิจใจกันวันนี้ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเข้าใจว่ากินเท่าไหร่ไม่หายอยากนอนมากไม่รู้ตื่นรักคนอื่นก็รักตนของคนกลัวกับกล้าสิ่งที่สั้นเราเข้าใจว่ายาวปอกมากเท้าบ้านอาตามาเรียกว่ามากเท้าปอกมะเท้าตง มักเ้าเอาแค่กัดคนโง่เท่านั้นทําอย่างนั้นมีลูกอ่อนอดรัดไม่ลูกวางคนมีอุปทานยึดมัน่นถือมั่นเท่านั้นจึงจะทําอย่างนั้นคนตาบอดหลงทางไม่ถามใครอวดดีว่าเรามีความรู้อวดว่าเรารู้คนตาบอดหลงทางมาถามใครหนีจอระแค่ใหญ่แลนลงน้ําเข้าไปน้ําก็ตายแล้วมีแค่มีแค่ขึ้นต้นไม้สูงสุด <N> นึกว่าเราศึกษาธรรมะจบแล้วเนี่ยกลับไปสอนสิ่งที่เลวร้ายต่ำๆอันนั้นเรีกว่าอยู่อย่างสูงกินอย่างสูงนอนอย่างสูงกลับไปทํางานสิ่งที่เลวรเียบ่กกลับทํางานอย่างต่ําพวกเรามาที่นี่อยู่ที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่อยู่อย่างต่ํากินอย่างต่ํานั่งนอนอย่างต่ําแต่มุงหวังทํางานอย่างสูง แทนพระพุทธเจ้าขอให้พวกเราเอาไปนึกเอาไปคิดเอาไปพิจารณาเอาเองสิ่งที่พูดนี้แต่เรื่องนี้อาจจะมาจดจํามาจากพ่อแม่ของเราหรือปู่ย่าตายายของเราเคยสอนให้พูดทีเดียวจำไม่ได้หลายครั้งหลายหนพูดแล้วพูดคุยแล้วคุยท่านสอนท่านพูดให้ฟังคนแก่แก่พูดเรื่องนี้ แต่คําพูดนั้นมันมีมานานแล้วเราไม่เข้าใจตีปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้อาตมาเมื่อเข้าใจธรรมะสิ่งที่ท่านเคยสอนว่า,าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวเท่านั้นแหละลูกหลานใครจะรู้ได้อย่างนั้นถ้าหากว่า,าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวพระพุทธเจ้าเป็นคนวิเศษไหมไม่อันนั้นไม่จริงตามปกติผมคนมันต้องยาวตัดแลว้วก็ยาวตัดแลว้วก็ยาว สิ่งที่เป็นธรรมชาติกฎของธรรมชาตินะพระเจ้ารู้เห็นเข้าใจแล้วอันนั้นเนี่ยไม่ยาวไม่ยาวเท่าเดิมเป็นกฎของธรรมชาติอยู่อย่างนั้นตายตัวไปตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าดูอย่างต่ํากินอย่างต่ํานอนอย่างต่ํามุ้งจะสอนเรื่องนี้ให้คนเข้าใจเรื่องนี้เมื่อคนเข้าใจเรื่องนี้แล้วเป็นยังไง มันก็เป็นธรรมดานี่เองดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงคือคนธรรมดาธรรมดานี่เองรู้สิ่งที่เป็นธรรมดาเป็นธรรมดานี่เองแต่ทําการทํางานตามหน้าที่ได้เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ทํางานได้เป็นครูได้ไม่ได้ไปสอนหนังสือก็ได้แต่าตมาเขียนหนังสือไม่เป็นเป็นตำรวจได้ไม่ได้เป็นทหารได้ไม่ได้เป็นอะไรได้ทั้งนั้นเพราะทําการทํางานตามหน้าที่เท่านั้น จึงว่าลาบยศสนเสริญเป็นสมบัติของบุคคลที่ไม่รู้อาตมาของผูด้ปดุคมจริงใจเนี่ยเล่าความจริงอีกด้วยนะอาตมาก็ถูกเหมือนกันแต่เมื่อในขณะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ไม่นานนะก็มีเรื่องที่บ้านอาตมามีเรื่องฟ้องฟ้องกันเรื่องมุลกคนนี่มันชอบเข้าข้างตัวมาก ซื้อเสื้อมาให้พื้นหนึ่งราคายี่สิบบาทในสมัยนั้นราคายี่สิบาทไม่ใช่น้อยนะอยากให้ซ่วยโอ้ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องออกมาก็ได้พอมีเรืนอ,อซื้อเสื้อนุ่มพอมีเอาคืนไปนุ่งเขาได้จงใจเรืซื้อมาให้แล้วเอาไปนุ่งเธอะก็เลยนุ่งให้เขาจริงๆเรื่องนี้นุ่งให้แต่ว่าช่วยไม่ได้หน้าที่ของเราผิดก็ต้องผิดถูกก็เป็นถูกแต่ว่าเป็นธรรมดา อันนี้ว่าทําการทํางานตามหน้าที่ไม่ต้องคอยอรับค่าสินจ้างรางวันอะไรทั้งหมดเลยอย่างเนี้ยเราต้องคิดอย่างนั้นเป็นตำรวจก็เช่นเดียวกันอาจจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ก็ก็ถามอย่างนี้นหะก็มีพ่อกำนันอีกด้วยมาเลือกข่าวนั้นแต่เพราะว่าเขาต้องการให้เป็นก็ต้องถามแล้วก็มีคนเท่าๆแก่ๆเนี่ยไปเลือกเลือกก็โอ้จําเป็นก็ถาม ยังให้ผมเป็นเพราะเรื่องอะไรก็ให้เป็นดูให้เป็นกี่วันไม่นานละเป็นเท่าใดก็ได้ขอแต่ให้เป็นให้ทดลองก็เป็นเป็นได้ประมาณจากปีหนึ่งลาสิบสองครั้งแหมไม่เอาแล้วเรื่องซีวิตอย่างนั้นไม่เอาจริงๆเพราะพูดแล้วคนนั่งก็ต้องการมีความผิดอยากให้ช่วยคนนี้มีความผิดก็อยากให้ช่วยจะไปช่วยกันได้ทำไมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเราทำงานไปตามหน้าที่เท่านั้นเอง ลาสิบสองครั้งก็ไปพูดกับกำนันกำนันเป็นลูกเป็นลูกแถวแถวผู้น้องเด็กเสื้อซาดันเออถ้าหักโทษเถอะว่ามึงมึงเขาเป็นรุ่นน้องมึงไม่้กูลามึงต้องเป็นกำนันเดี๋ยวนี้มึงต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกด้วยก็ต้องพูดอย่างนี้ก็พูดกันหลายเรื่องอ่ะพอกำนันก็เลยพูดเอา้าลาให้มันซะไปส่งในอำเภอซะกำนันก็ถือเอาจดหมายนะ่ะไปให้ในอำเภอพอได้ในอำเภอมาอีกแล้ว วันนี้ก็ประกาศกันว่าวันนี้ขอให้พี่น้องรัษฎรทุกคนมาที่นี่จะเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านให้เราก็ดีใจนึกว่าเราจะได้ออกหนีจริงๆพอดีญาติโยมมามากแล้วแบบเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าหายไปแล้วตั้งผู้ใหญ่บ้านคนนี้หละให้แทนใหม่หมดเรื่องแล้วเอ้ยหมดเรื่องเอ๊ะทาไมพูดอย่งังพอดีไปกินข้าวด้วยกับแม่อเภอกินข้าวที่บ้าน ก็ทำมาแทนเพื่อจริงว่ไม่ไม่เอาให้ผมก็รัษดรทุกคนเขายัางให้คุณทำให้คุณทำโอ้โหตาอย่างนี้ผมไม่ชอบจริงจเรื่องนี้ทําไมไม่ชอบเพราะคนมีคมผิดแล้วอยากให้ผมไปช่วยผมจะช่วยได้ทําไมเพราะผมช่วยผมก็ไม่มีธรรมะทองใจผมก็คล้ายๆคือไม่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์กินของที่สกปรกเหมือนกับสุนัข กินนางมากแล้วอ้วกออกมากลับคืนไปกินอาเจียนของตัวเองผมไม่อยากเอาจริงๆโอ้ถ้าไม่อยากเอาจริงจริงแล้วคุณท่านสอนแนมเพอสอนคนก็หนีได้หกเดือนหมดเองทันวนะ้นะก็หนีหนีหกเดือนกลับคืนมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้โหแหยหายใจไม่ไหวทุกที่สุดไปแบกโลกเรื่องนี้อาตมาจึงไม่เอาเสียแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่เอาจริงๆ อันนี้พูดโกมจริงให้ฟังลาแล้วก็เออดีแล้วลาแล้วยังมาถูกเลือกทั้งสองสามครั้งแย่งคะแนนเขาทุกครั้งครั้งที่จะไปหลุดเนี่ยคะแนนเขาหลุดอาตมาเสียงหนึ่งอาตมายังได้อิสระด้วยนะสองกับเสียงตัวเองโอ้จะเอาอย่างน้เอาคนที่พูด,พดต้องการเถอะพูดแน่นอนเอาเถอะให้ผมหลุดไปเสียทีเถอะสมียนกาเออเอาตัดสินใจเอา แต่ลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเรื่องอย่างนี้จะเอามาทำไหมก็เลยสบายใจทุกวันศึกษาธรรมะครองตัวได้ดีนี่นั่นเป็นความจริงนำมาเล่าให้ฟังดังนั้นถ้าหากท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่เป็นนักศึกษาถ้าหากเป็นครูก็ทำหน้าที่ของครูให้มัน,นสวยๆงามๆถ้าหากเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านให้มันดีๆถ้าเป็นกรรมนั้น ก็ต้องทำหน้าที่ทำนั้นให้มันดีๆถ้าเป็นตํำรวจทหารเป็นอะไรก็ตามเถอะเป็นพ่อคนแม่คนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีๆแต่ทำดีๆแล้วคนอื่นจะไปชั่วก็ตามทีเถอะดังนั้นจึงว่าสมกับหลักพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาเป็นมงคลอันเดียอาเสบนาจะพาลานังเราจะไม่คบคนคพาแต่คนทานภายนอกหลีกเลี่ยงได้อย่างสบายสบาย แต่คนพภายในคือเจ้าโทสะเจ้าโมหะเจ้าโลภะเจ้าอาวิชานี่เลี้ยงลีดได้โดยยากบุคคลที่จะลีกเลี้ยงเหล่านี้ได้จำเป็นต้องมีญานปัญญาแล้วก็มาสมกับที่ว่าบัณฑิตานันจะเฉวนาปูซาจะควรอยู่กับบัณฑิตและควรปูชากับบัณฑิตควรเคารพตัวเอง นี่แหละการเคารพตัวเองได้คือบัณฑิตคือตัวสติตัวสมาธิตัวปัญญารอบรู้รู้จักตัวเองที่ว่าอยู่ที่นี่ดูที่ตรงนี้นี่มันเป็นอย่างไ้ดูเข้าไปจะเห็นอะไรเห็นที่สุดของทุกได้อย่างแน่นอนเรื่องนี้เดีย๋ยะปูซาจะปูซา่ิยานัางนนเอตามังขลมุตตังเป็นมงคลอันสูงสุด ของบุคคลของมนุษย์ถ้าเราทำได้อย่างนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อนไปไหนมาไหนก็ไม่เดือดร้อนถ้าหากเราทำให้เราเดือดร้อนแล้วเราก็ไปติเพื่อนว่าเพื่อนทำให้เราเดือดร้อนจะเดือดร้อนทำใหมเราไม่เดือดร้อนคนอื่นจะเดือดร้อนนั่นเป็นเรื่องของคนจะห้ามไม่ได้ท่านผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ปฏิบัติแล้วก็ เลิกละไ้แต่ไม่ปฏิบัติก็ได้ถ้าเลิกละได้ถ้าเลิกละอย่างที่อาจจะมาพูดเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติก็ได้แต่ไม่ให้มันโกรธขึ้นมาแต่คมโกรธขึ้นมาออตายแล้วเน่าเหม็นเปียกแตะเหมือนกับกองอุจจาระไปเสียแล้วแต่กองอุจจาระเราล้างออกได้นะล้างออกได้นะสิ่งที่เลวร้ยวายกว่านั้นนะ่ะอยู่ที่ไหนยิงกว่านั้นล้างไม่ได้เพราะชีวิตมันสกปรกอกู่เสียใจ เสียใจเสียแล้วเอาคืนได้ไหมไม่ได้คําว่าเสียใจเนี่ยหมายถึงใจที่บันดีตกปุ๊บไปแล้วเดี๋ยจะเอาคืนมาได้ไหมไม่ได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าหรือท่านพุทธชงสอนอะไรว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วทําผิดก็าตามอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่ทาผิดนั้นมันเอาคืนมาแก้ไม่ได้อดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไม่ได้อนาคตพรุ่งนี้เราจะทําดีๆอย่าไปคิดมันต้องแก้ปัจจุบันเท่านั้น เป็นปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ได้จึงว่าให้ดูสภาพภาวะของสีวิตจิตใจในขณะมีลมหายใจเข้าออกอยู่ว่าอยู่ที่นี่กินที่นี่นั่งนอนที่นี่ไม่ต้องสู้และไม่ต้องหนีเอาชนะที่ตรงนี้ให้ได้ท่านจึงสอนด้ำเขาอีกว่าเอาชนะคนอื่นร้อยครั้งพันหนอานิสงส์นั่นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่สู้เอาสนะตัวเองครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยท่านสอนท่านย้ำแล้วย้ำอีกต่เรื่องชีวิตเท่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด